ครั้งนี้มาดูตัวเรื่องของจิ๊กการทำงานนะครับ เป็นตัวอย่างเผื่อแฟนเพจ เอาไปประยุกต์เอาไปต่อยอดกันนะครับ ชิ้นงานของช่างนะครับ ผ่านการกลึงมาแล้วเป็นรูปนี้นะครับ แล้วเราต้องการกัดนะครับ จากแผ่นกลมให้เป็นรูป รูปรูปอย่างนี้นะครับ พร้อมกับเจาะรูนะครับ ชิ้นงานจะ มีรูปร่างต่างกันอย่างนี้นะครับ ของเราเราจะ ทำจิ๊กนะครับ ให้มีเบ้าตรงกลางเป็น เป็นยุบลงไปนะครับ เพื่อที่จะใส่กับตัว ตัวชิ้นงานนะครับเราเราใส่ลงไปมันก็จะลงไปพอดีอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ จะ ยึดด้วยสกรูนะครับ สกรูกดตรงกลาง นะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ กัด เป็นทรงนี้ได้นะครับสี่ด้านตรงนี้แล้วก็ พร้อมกับเจาะรูสี่รูได้เลยนะครับ ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ แฟนเพจนะครับเผื่อเอาไปประยุกต์เอาไปต่อยอดเอาไปแนะนำ สอนน้องๆรุ่นถัดๆไปกันนะครับ